ที่ทีมงาน 4T เดินทางมาถึงจังหวัดสุรินทร์ที่อำเภอจอมพระนะครับ มาพบเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่ประสบผลสำเร็จจากการใช้ 4T ในนาข้าวนะครับ แล้วก็เป็นข้าวหอมมะลิด้วยนะฮะสิ่งที่เราต้องมาวันนี้เพราะว่าเข้าคอนเซ็ปต์ของเราก็คือ เราต้องการให้เกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเกษตรกรกันนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ แปลงที่คุณพ่อใช้ 4T อันนี้กี่ไร่นะ
10 ไร่
10 ไร่ ในอดีตเนี่ยก่อนที่จะใช้ 4T เนี่ย ผลผลิตที่ได้เนี่ยเราเกี่ยวข้าวแปลงเนี้ยได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ได้ไม่เกิน3 เกวียน4 เกวียนนี่ แล้วแต่
4 เกวียนนี่เก่งแล้ว
เก่งแล้วสุดแล้วดีใจแล้วปีนี้อะไรเยอะนี่นะ
แต่ว่าโอกาส4 เกวียนเนี่ยไม่ได้เห็นบ่อยเลยส่วนใหญ่
ไม่เห็นบ่อยเลย
ก็จะ3 เกวียน คุณพ่อได้ผลิตภัณฑ์ 4T มาจากไหนอะครับ
มาจากคุณพินครับคุณพินงามลูกสาวเพราะว่า ข้าวมันจะตายแล้วเพราะว่ามันจะ เหี่ยวหมดแล้วแหละเพราะผมบอกว่าไม่ต้องขีดหรอกไม่ต้องส่งมาไม่ต้องขีดหรอกว่าไอ้เงาไปขีดไปขีดดูก่อนขีดดูก่อนอย่างนี้นะ
ฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งครับ
4 ครั้งครับ
4 ครั้งตามสูตรบริษัทเลยหลังจากฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างครับกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งผมออกไปดู
เป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ขึ้นเขียวๆหน่อยแล้วพอดีใบมันค่อยยอดมันออก ยอดมันออกหน่อยค่อยออกนิดหน่อยพอดี ประมาณอาทิตย์หนึ่งอีกผมออกไปดูอีก ผมก็จะขีดซ้ำเลยทีนี้
อ๋อก็คือตอนแรกใบมันเหลืองมันเหี่ยวมันเหมือนจะตายอยู่แล้วแต่หลังจากฉีดตัวนี้ไป1
ครับ
อาทิตย์
ครับ
มันก็แทงใบเขียวขึ้นมาใหม่เลย
แทงใบเขียวขึ้นมาใหม่เลยประมาณ
อ๋อ
อาทิตย์หลังผมออกไปดูพอดีมันใบมันชี้อยู่ในชี้ตั้งเลยเขียวบอกโอ้ดีตัวนี้ของ
มันเขียวตั้งเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ครับเห็นชัดเจนเลยไม่ได้ตัดสินใจฉีดไปเลยทีนี้
ก็ฉีดต่อเลย
ฉีดต่อเลย
ตอนเกี่ยวข้าวเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนเกี่ยวข้าว ข้าวมันไม่ค่อยจะร่วงนะไม่ค่อยจะหล่นเหมือนแต่
รวงมันเหนียว
ร่วงมันเหนียว
เม็ดมันเต่งใสไหม
เม็ดมันเต็งไป
แล้ว10 ไร่ที่พ่อฉีดด้วย 4T ครบ4 ครั้งเนี่ยคุณพ่อใช้ 4T ไปกี่ซองครับซองแค่เนี้ย
สองซองครึ่ง
ข้าวที่เกี่ยวได้รอบนั้นเนี่ยได้กี่เกวียนพ่อกี่ตัน
ลบที่
ใช้ 4T เนี่ย
บุทีได้7 ตันครับ
7 ตัน
7 ตันเลย
จาก3 ตันเป็น7 ตันนะครับท่านผู้ชม ผลผลิตเกินขึ้นมาอีก4 ตันโอ้โหเกิน 100% นะพ่อเนาะ
เกิน 100%
ปุ๋ยในอดีตเคยใช้กี่กระสอบพ่อ
15 กระสอบ
15 กระสอบตลอดเลย
ตลอดเลย
พอมาใช้ 4T เนี่ยข้าวแล้งกำลังจะตายด้วยคุณลูกบอกว่าต้องฉีด แล้วปุ๋ยยัง15กระสอบอยู่ไหมครับ
ปุ๋ย15 กระสอบไม่ได้ใส่ทีนี้ใส่แค่7 กระสอบเอง
ลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะพ่อ
ครึ่งหนึ่งเลย
มีโรคเข้าทำลายไหมครับ
ไม่มีครับโรคเข้าทำลายไม่มีเลยผม
เชื้อราไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลย
ยาฆ่าเชื้อราใช้ไหมครับ
ไม่ได้ใช้เลย
อีกข้อหนึ่งแมลงเข้าไหมพ่อ
ไม่มีแมลงมีแต่ฉีดโปรตีนสบายเลย
ต้นมันแข็ง
ข้าวไม่ล้มด้วย
ข้าวไม่ล้มด้วย
ไม่ล้มเอาไปขายที่นั่นน่ะไปขายที่สกตนะ
อ่าฮะ
บางคนก็ขายไร่กิโลละ8 บาท 20 8 บาท 50 60ผมก็ให้8 บาทผมไม่ได้ขอเลย8 บาท 80 ตังค์เลย
โอ้โห8 บาท 80ได้สูงกว่าเขา30
ให้เยอะกว่าเขาเลยทำไม
ตังค์
ครับ
ก็
ทำไมเพื่อนเขาไปขายเดียวกันทำไมเจ้านี้ทำไมได้เยอะเท่กับว่าข้าวเขาต่างกัน
เม็ดข้าวมันสวย
ไม่ข้าวมันสวยขาวดูของผมดูแล้วสวย
คือแปลกกว่าชาวบ้านเขาเลยว่างั้นเถอะ
แปลกกว่าชาวบ้านเลย
เห็นไหมครับท่านผู้ชมประหยัดทั้งยาฆ่าเชื้อรายาฆ่าแมลงแล้วก็ลดปุ๋ยไป 50% สิ่งที่ได้ตอบกลับมาคือผลผลิตข้าวนะครับจะเคยได้3เกวียนหรือ3ตันกลายเป็น7ตันมหัศจรรย์ขนาดนี้นะครับมีอะไรฝากให้ท่านเกษตรกรชาวนาที่ปลูกข้าวหอมมะลิหรือข้าวแต่มันอื่นทั่วประเทศไทยบ้างครับ
อยากได้ผลผลิตข้าวเยอะๆให้ลองใช้ดูโปรทีเหมือนที่ผมใช้ได้ผลมากได้ผลผลิตมากเลยครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งจะได้ข้าวเยอะ ลดต้นทุนซื้อปุ๋ยด้วย ครับ
โอเคขอบคุณครับวันนี้ทีมงานโฟทีต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ